ขอความเจริญสุขเจริญธรรม คุณญาติคุณโยมทั้งหลาย คลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องของมนายตนะ ก็คืออายตนะใจ นะ อายตนะคือใจ นะ ใจนี้เป็นอายตนะ อย่างหนึ่ง เหมือนกับตาหูจมูกลิ้นกายนี่แหละในอายตนะทั้งหกคู่นะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ คือ อายตนะใจเนี่ย ก็คือตัวสังขารตัวปรุงแต่งตัวนึกตัวคิด ระบบของชีวิตเราเนี่ยมันมีตัวนี้เป็นตัว ดำเนินการทุกสิ่งทุกอย่างทั้งสร้างปัญหา ทั้ง จะสร้าง ปัญญา ก็ตัวนี้แหละ คือถ้าเรามาพูดถึงอายตนะใจเนี่ย นะ เขาจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อมีสิ่งเข้าไปกระทบ จะเกิดอายตนะใจหรือว่าจะเกิด ตัวสังขารได้เนี่ย จะเกิดเข้าไปกระทบ เช่นเป็นต้นว่า ตาเห็นรูป ตาเห็นรูปแล้ววิญญาณรับรู้ เมื่อวิญญาณรับรู้แล้วก็จะเกิดผัสสะนั่นแหละ ตัวผัสสะก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละกับตัวใจเป็นตัวปรุงแต่ง นะ ผัสสะเจตนามนสิการเห็นไหม คำว่าใจคำว่ามโนก็มาจากมนสิการ นะ เมื่อตาเห็นรูป ส่งกระแสเข้าไปถึงวิญญาณวิญญาณรับรู้แล้ว มันก็จะเกิดการปรุงแต่งขึ้นมา ทีนี้การปรุงแต่งน่ะ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดา เพราะว่า อายตนะที่เขาส่งผ่านมาเนี่ยเข้าไปถึงวิญญาณเนี่ย เขารู้เห็นถูกต้อง เมื่อเขารู้เห็นถูกต้องแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จบกระบวนการจบลงแค่นั้น จบลงที่วิญญาณรับรู้ แต่เมื่อ เกิด การปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ยมันจะผิดเพี้ยน จากที่ รับรู้มาตรงๆนะ มันจะมาต่อเติม อย่างโน้นอย่างนี้ นะ เห็นคนเดินผ่านหน้านี่ก็อ้าว คนนั้นสูงคนนี้ต่ำคนนั้นสวยคนนี้ขี้เหร่คนนั้นอ้วนคนนี้ผอม มันจะปรุงแต่งไปอย่างเงี้ย จึงว่ามันเป็นตัวที่ ดำเนินการทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเมื่อมันปรุงอย่างนี้แล้วนะ มันไม่ใช่ปรุงธรรมดานะ วิญญาณเราก็ต้องไป รับรู้อีก เพราะวิญญาณมันจะรู้ทุกอย่างไง วิญญาณจะตามรู้ทุกอายตนะนะ เมื่อ ใจปรุงแต่งวิญญาณก็ต้องเข้าไปรับรู้อีก เมื่อวิญญาณรับรู้แล้ว นะ ใจปรุงแต่งวิญญาณก็รับรู้ทีนี้เมื่อใจปรุงแต่งมันเกิดอะไรขึ้นตามมา มันก็เป็นระบบปฏิจจสมุปบาทก็คือว่าเมื่อปรุงแต่งแล้วมันก็ต้องเกิด ธรรมารมณ์ นะใจปรุงแต่งก็เกิดธรรมารมณ์คือฝ่ายเวทนานั่นนะ เวทนาก็รับเอาเต็มๆนะ เวทนาเกิดสัญญาเกิด ก็ หมุนเวียนเข้าไปฝังอยู่ในจิตนั่นนะ เวทนาสัญญาวิญญาณรับรู้ก็ เก็บเอาไว้อีก เป็นระบบ วงกลมที่ซ้ำซ้อนกันอยู่เงี้ยซ้ำๆซากๆชีวิตเดิมๆแล้วมันไม่รู้ทางออกด้วยนะ ตาเห็นรูปก็อย่างนั้นอย่างนั้นแต่ใจก็มาปรุงแต่ง เป็นเรื่องเป็นราวไปอีก แล้วยังมีทางหูอีกล่ะ หูเขารับรู้เพียงแค่ว่าเสียง ได้ยินได้ยินได้ยิน วิญญาณรู้วิญญาณรู้ว่าเสียงวิญญาณรู้ว่าได้ยิน แต่ที่มาตีความหมายคืออะไร ก็คือตัวใจตัวมโนนึกคิดขึ้นมา เป็นเรื่องเป็นราว สมมติว่า ได้ยินเสียงดังเปี้ยงอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงอย่างเงี้ย หูมันได้ยิน วิญญาณก็รู้ว่าได้ยินแค่นั้นจบ แต่ ไอตัวใจนี่ปรุงขึ้นมา ฝ่ายมโนเนี่ย มโนก็ปรุงขึ้นมาอ้าวรถไฟชนกันเนาะเนี่ย คันเล็กหรือคันใหญ่มาจากไหน มีคนตายหรือเปล่าบาดเจ็บหรือเปล่าเห็นไหม มันก็เป็นเรื่องคือมันต่อเติมจากความเป็นจริงไปนะ อันนี้เป็นเรื่องของใจทั้งนั้นเลย เมื่อใจปรุงแต่งวิญญาณก็เข้าไปรู้อีก วิญญาณเข้าไปรู้ก็ไปเกิดอารมณ์อีก เพราะว่าเมื่อใจปรุงแต่งยังไงก็ต้องเกิดอารมณ์มันเป็นอายตนะภายในภายนอกของกันและกันอยู่แล้ว นะฝ่ายมโนกับฝ่ายจิตนะ เป็นอายตนะภายนอกอายตนะภายในมันเป็นของคู่กัน แล้วทางจมูกล่ะ จมูกได้กลิ่นมันก็ได้กลิ่นอย่างนั้นอย่างนั้นน่ะ มันรู้ว่าได้กลิ่นอย่างนั้นแล้วก็รู้ มันไม่ได้พูด แต่ใจมันก็ปรุงขึ้นมาอีก กินหมาเน่าตายหรือเปล่านะ หรือว่าใครมาลืมอะไรไว้ เหม็นเน่า มันก็จะปรุงไปเป็นเรื่องเป็นราว คือมันไม่จบมันไม่ใช่รู้แล้วจบไอ้ตัวมนายตนะเนี่ยมันมีปัญหา แต่เขามีธรรมชาติทำงานของเขาแบบนั้นนะ เราดำเนินการชีวิตทุกวันอยู่เนี่ย เราก็ต้องอาศัยเขา แต่คนโดยมากถ้าไม่ศึกษาในเรื่องของธรรมจะไม่รู้ว่าเราอาศัยเขานะ คือมันจะเข้าไปเป็นเขาเลย ตาเห็นก็เป็นข้าเห็นเลยหูได้ยินก็ข้าได้ยิน จมูกได้กลิ่นข้านี่แหละได้กลิ่นมันเป็นอย่างนี้ คือมันเข้าไปยึดครองทั้งหมดเลย เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมีการปรุงแต่งไปอย่างไรก็แล้วแต่ จิต ของปุถุชนคนธรรมดาสามัญเนี่ย มันจะเข้าไปเชื่อทั้งหมดเลย เพราะมันเป็นจิตที่เป็นอวิชชาอยู่แล้ว ดังนั้นการที่ เราปฏิบัติธรรมเนี่ยเราจะต้องรู้แจ้งในตัวมนายตนะนี่แหละคือตัวใจตัวสังขารปรุงแต่งนี่แหละ ให้รู้ธรรมชาติการทำงานของเขาเพื่อที่ ตัวธาตุรู้ของเราเนี่ยจะได้ถอยห่างออกไม่เข้าไปเป็นอันเดียวกันกับเขา เวลาจะใช้งานก็ใช้ แต่เวลาใช้งานแล้ว เราก็ถอยมาอยู่ที่ฐานของเรา เราไม่วิ่งตามตลอด เพราะว่า ตัวใจเนี่ย ถ้าธาตุรู้ ธาตุวิญญาณธาตุเนี่ย วิ่งตามมัน มันก็จะ ปรุงไปเรื่อย ไม่มีวันสิ้นสุด สังขารโลกโลกคือสังขาร มันปรุงได้ตลอดกาล ดังนั้นแล้วให้เราเข้าใจตรงนี้แหละ ว่าการดำเนินทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตประจำเราเลยตัวมนายตนะคืออายตนะใจเนี่ย มันเป็นตัวหลัก คือเมื่อมันปรุงแล้วมันก็ทำให้เกิด อารมณ์ นะ อารมณ์ก็วนเวียนกลับไปฝังไว้ในธาตุรู้นั่นแหละซึ่งเรียกว่าดวงจิตนะ จิตตสัญญา เรียกว่าจิตตสัญญาก็ได้ จิตตสัญญาหรือกรรมสัญญา เราจะถอดถอนพวกนี้เนี่ย คือเราจะต้องรู้ทัน เราทำอย่างไรเราจะให้ ตัว ธาตุรู้ของเราเนี่ย เห็นความจริง นะ ว่าตัวมโน ที่มันนึกมันคิดอยู่น่ะมันไม่ใช่ตัวของธาตุรู้แต่มันเป็น อาการ อย่างหนึ่ง มันก็เกิดมาจากธาตุรู้เหมือนกัน คือมันเป็นอาการที่มาจากธาตุรู้ เป็นเจตสิกธรรม มันหนีกันไม่ได้มันเป็นของที่ประกอบกันอยู่ เหมือนตัวของเราเนี่ยมันต้องมีแขนสองข้างนะ อันนี้จิตอันนี้วิญญาณ อันนี้จิตอันนี้มโน วิญญาณตัวใหญ่ นะ เมื่อมี มโนก็ต้องมีจิต นะ จิตก็เป็นตัวผลักดันให้เกิดมโน มันอยู่อย่างนี้ ถ้าเรามีสติ นะ เห็นการเกิดของเขาอยู่บ่อยๆเนี่ยถ้ามีสติทันต่อการนึกก่อนที่เขาจะปรุงเป็นเรื่องเป็นราวนะ มันไม่สามารถที่จะปรุงต่อได้เลย พอมันจะปรุงอ่ะมันจะผุดขึ้นมาเนี่ยสติรู้ทันมันก็จะตกไป คือการที่มันปรุงเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้มาจากตาหูจมูกลิ้นกายกระทบข้างนอกนะ มันมาจากสัญญาอารมณ์ที่มันหมักหมมอยู่ในจิตนั่นนะมันจะไหลออกมา หามโนหามนายตนะเนี่ย นะ เป็นอารมนายตนะข้างนอกนะ จะไหลมาหามนายตนะ แล้วก็จะปรุงอยู่ดังนั้นน่ะ ถึงอย่างอื่นไม่ทำงานอายตนะพวกของรูปเนี่ยไม่ทำงานก็ช่าง แต่ใจแต่ตัวจิตตัวใจนี่เขาทำงานของเขาอยู่ตลอด ไม่มีว่างไม่มีเว้น เมื่อมีสติ เมื่อเจริญสติสติทันใจเมื่อไหร่ เมื่อนั้นมันก็จะเกิด ความเข้าใจ ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นการปรุงขึ้นมาคิดขึ้นมาเอง ตรงนี้แหละจะเกิดปัญญาญาณขึ้นมา ทำให้ ตัวปัญญาเนี่ยมันจะชำแรกเข้าไปถึงต้นตอก็คือเข้าไปถึงตัว จิตตสัญญานะเข้าไป ถึงต้นตอของ ตัวมโน ตัวจิตนั้นป้อนข้อมูลให้มโน แต่ถ้า เรารู้ทันมโนเนี่ย จะเกิดปัญญาญาณเนี่ยโผล่ขึ้นมาแล้วมันจะชำแรกเข้าไปถึงจิตแต่จิตก็จะหลุดออกไป จากวิญญาณธาตุ ข้อมูลต่างๆที่อยู่ในจิตนั้นหลุดออกไปหมดนั่นแหละ ไม่ว่าจะพูดไปไหนพูดไปอย่างไรมันก็อยู่ที่ตรงนี้ ถ้าหนีจากตรงนี้มันก็คือพูดเรื่องอื่นนั่นแหละมันไม่ใช่พูดถึงเรื่องของความหลุดพ้น จะปฏิบัติไปอย่างไรก็แล้วแต่จะต้องเข้ามา ที่จุดนี้ เพราะว่ามันมีอยู่หนึ่งเดียวก็คือจิตที่ท่านว่านะ แต่จิตที่นี้ท่านหมายถึงเอา ธาตุรู้ตัวที่เป็นธาตุจริงๆไม่ใช่รู้แบบสัมปยุต ไม่ใช่รู้แบบ สัญญารู้ไม่ใช่รู้แบบสังขารรู้ไม่ใช่รู้แบบจิตรู้ไม่ใช่รู้แบบใจรู้ แต่เป็นรู้แจ้งรู้วิเศษแบบวิญญาณธาตุจริงๆนะ คำว่าวิญญาณธาตุเนี่ย หลายๆคน จะบอกว่าวิญญาณธาตุก็อันหนึ่งนะ เป็นธาตุดั้งเดิมหรือว่าจิตธาตุเป็นธาตุดั้งเดิม ก็แล้วแต่จะว่าไป วิญญาณธาตุกับวิญญาณขันธ์ คนละอย่างนะ ไม่ใช่อันเดียวกัน <laughs> ก็ว่าไปอีก พระอาจารย์บอกแล้วว่าวิญญาณน่ะก็มีอันเดียว วิญญาณธาตุนั่นแหละคือธาตุต้นตอคำว่าธาตุเนี่ยแปลว่า ตัวต้นตอตัวต้นมูลตัวต้น อะไรล่ะตัวต้นกำเนิด คำว่า ธาตุน่ะมันแปลว่าทรงเอาไว้ทรงไว้ซึ่ง คุณสมบัติของเขา ทีนี้คำว่า วิญญาณขันธ์ วิญญาณขันธ์ก็คืออะไรล่ะ คือเขาไปรู้หลายสิ่งหลายอย่าง รู้เขาไม่รู้ทางตา ก็เรียกว่าจักษุวิญญาณไปใช่ไหม นี่หนึ่งแล้วรู้ทางหูก็เรียกว่า โสตวิญญาณ มันก็วิญญาณตัวเดียวกันแต่เขาไปรับรู้ทางเนี้ย ไปรับรู้ทางตาไปรับรู้ทางหู ไปรับรู้ทางจมูกรับรู้ทางลิ้นรับรู้ทางกาย ก็วิญญาณตัวเดียวนี่แหละ ไม่ใช่วิญญาณหลายตัวจักษุวิญญาณโสตวิญญาณมันก็วิญญาณตัวเดียวนี่แหละ เพียงแต่ว่า เรียกตามหน้าที่ วิญญาณไปตั้งลงที่ อายตนะใดเนี่ยก็ให้เรียกไปตามอายตนะนั้นๆ มันไม่ใช่ วิญญาณจักษุวิญญาณก็วิญญาณตัวหนึ่งโสตวิญญาณก็วิญญาณตัวหนึ่งมันไม่ใช่อย่างนั้น มันวิญญาณตัวเดียวกันแต่มันไปทำหน้าที่ตามช่องตามช่องอ่ะ เหมือนคนคนเดียวกันเนี่ย เดินไป ปิดหน้าต่างทางทิศตะวันออกปิดหน้าต่างทางทิศตะวันตกปิดประตูหน้าบ้าน ปิดประตูหลังบ้าน มันก็คนคนเดียวกันนั่นนะ แต่ทำหน้าที่คนละช่องทางแค่นั้นเอง นี่แหละให้เข้าใจตรงนี้ จะไม่มีอะไรที่มันเกินไปกว่าขันธ์ห้านะ ถ้าไม่งั้นการปฏิบัติธรรมหรือการฟังธรรมเนี่ยจะหลงจะงงอย่างแน่นอนเลย คือมันจะเกินพระพุทธเจ้าอ่ะ พูดตรงๆฮะ ถ้าเกินตามพระพุทธเจ้า มันก็ยากแต่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเรายาก ถ้าเรากระจายออกมาเพื่อการที่จะสอนให้เข้าใจก็โอเคละไม่น่าจะมีปัญหา ถ้าเข้าใจได้ก็ ไม่ว่ากัน นะ แต่พระอาจารย์ว่าการที่เรารู้ตรงๆลงตรงเนี้ยมันง่ายกว่า มันไม่สับสน นะ นี่แหละ วิญญาณมันก็ไปรับรู้ ตามสิ่งที่สังขารมันคิดอีกอย่างหนึ่งคืออันนี้เราพูดถึงมนายตนะ วิญญาณก็ไปรับรู้ตรงนี้แล้วก็ไปยึดเอาว่าไอ้ตัว มโนเนี่ย เป็นของเรา ไปหลงอาการ อาการไม่ได้มาจากไหนก็มาจากตนเองนั่นแหละมันก็อยู่ในตนเองนั่นแหละมโนก็อยู่ในวิญญาณนั่นแหละ ตัวเองนึกคิดขึ้นมา ก็หลง ไปหลงอาการไปหมด แล้วก็วิ่งตามเชื่อตามเชื่อตาม มันก็กลายเป็นว่า วนอยู่ตลอด พวกอาการเหล่านี้พวกเจตสิกเหล่านี้น่ะมันทำงานรอบวิญญาณอยู่ วิญญาณก็เหลียวซ้ายแลขวาเหลียวซ้ายแลขวา หันหน้าหันหลังอันไหนทำงานก็หันหน้าหันหลังเหลียวซ้ายแลขวารู้ไปหมด จนงงพูดง่ายๆคือไม่ได้มีสติปัญญาอะไร จนกว่าเราจะ เป็นผู้ ทำการภาวนาให้เขาเกิดสติปัญญา ให้เกิด ปัญญาญาณขึ้นมาก็จะรู้แจ้งเห็นจริงในส่วนนี้ และจากนั้น เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วเนี่ย ต่างอันต่างมีความเป็นอิสระ แม้จะทำงานร่วมกันแต่มีอิสระ ไม่ไปข่มเหงกันไม่ไปบังคับรังแกไม่ไปฉุดกระชากลากจูง ไม่ได้เหมือนคนที่ปกติธรรมดาเนี่ย ไม่ได้เหมือนคนทั่วๆไป เดี๋ยวก็ บังคับสังขารเดี๋ยวก็บังคับวิญญาณเดี๋ยวก็ไปบังคับเวทนา บังคับสัญญาบังคับทุกขันธ์นั่นแหละบังคับร่างกาย มันมีอะไรอะไรก็มีแต่เรื่องที่เข้าไปแทรกไปแซงกัน นะ เพราะเหตุที่ไม่รู้ตามความเป็นจริง นะ ตัวมนายตนะเนี่ย เมื่อหลุดเมื่อเราไปเห็นแจ้งแจ่มแจ้งด้วยปัญญาญาณแล้วเนี่ย หรือว่าวิมุตติญาณน่ะ เมื่อตัวนี้ มันหลุดมันก็หลุดไปพร้อมกันนั่นแหละ กับตัวจิต นะ ทีนี้จิตเนี่ย จิตมันมีอะไรล่ะ จิตมันมีเวทนากับสัญญาอยู่ในนั้นน่ะหมกอยู่ในดวงจิตนะ เวทนาขันธ์พวกสัญญาขันธ์เวทนาขันธ์พวกนี้มันหลุดออกไปเนี่ย เมื่อมันหลุดออกไปตัวมนายตนะนี่มันจะไปเชื่อมต่อกับอะไรล่ะ มันหลุดไปมันสลายไปแล้วเนี่ยจิตดวงเนี้ย เหลือมโนมโนจะไปเชื่อมต่อกับอะไร เมื่อจิตหลุดออกไปแล้วก็จะสลาย ไปใน ความว่างหรือที่เราเรียกว่านิพพานนะ ดังนั้น พระอรหันต์ที่ท่านมีชีวิตอยู่เนี่ย ท่านจะมี มนายตนะไหนคือตัวมโนเนี่ยเชื่อมอยู่กับ นิพพานเป็นอารมณ์ เห็นไหมเชื่อมอยู่กับสุญญตาธาตุ มันจะเป็นอย่างนี้ แม้ อารมณ์อันใหม่ที่ดำเนินชีวิตอยู่เนี่ยแม้จะคิด ความคิดความรู้สึกทั้งหลายแหละเนี่ย มันก็เป็นไปตามอำนาจการทำงานของ ขันธ์ แต่สิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้ซึมซาบเข้าไปถึง นะ ไปไม่ถึงจิต นี่มันเป็นลักษณะนี้แหละมนายตนะเป็นตัวสุดท้ายเป็นตัวที่สำคัญที่สุด ที่เราจะต้องรู้ทันมันเพราะมันเป็น เหตุที่จะทำให้เราเนี่ยทำให้จิตมันหลุดพ้นได้ เราจะไปเห็นจิตเราก็ต้องเข้าทางใจนี่แหละ รู้ทันการนึกคิด เห็นให้ทันจ้าเอ๋ให้ทันพูดง่ายๆมันมาเราวิ่ง ตัดหน้าให้ทัน นะถ้าตัดหน้าให้ทันแล้วมันพังงะ ตัวจิตอวิชชาเนี่ยมันกลัวสติกลัวปัญญากลัวสติถ้าสติทันเนี่ย เรียบร้อยเลย นะสว่างโล่ นี่ เพราะฉะนั้นให้ ในชีวิตประจำวันแม้ไม่ได้ปฏิบัติธรรมอะไรเนี่ย ให้ปฏิบัติด้วยการดูความคิด ดูมันทั้งวัน แต่อย่าไปบอกว่าเราเป็นผู้คิด ให้ดูว่ามันกำลังทำงาน พอคิดขึ้นมาสังขารทำงานแล้ว สังขารอยากไปตลาด สังขารจะ พา วิญญาณไปตลาดนะ เพราะมีสังขารจึงมีวิญญาณ สังขารอยากพาวิญญาณไปตลาด สังขารอยากพาวิญญาณไปดูหนัง สังขารอยากพาวิญญาณไปซื้อเสื้อใหม่ โอ้เป็นทาสเขาตลอด ถ้าไม่เข้าใจถ้าไม่หลุดออกจากกันแล้วก็เป็นทาสกันตลอด นะ ดังนั้นก็ให้คุณญาติคุณโยมทั้งหลายได้เข้าใจในเรื่องของ ตัวมโน หรือว่ามนายตนะนั่นแหละอายตนะคือใจนั่นแหละ นะ ให้เราได้ ดูให้จุดนี้ให้มันชัดที่สุด เพราะมันเป็นทางที่เราจะเข้าไปถึงตัวจิตได้ นะจะทำให้จิตเราหลุดพ้นได้ เราต้องสวนกระแสเข้าไปที่ตรงนี้ นะ ความคิดมันโผล่มาจากไหนเราต้องมุด สวนเข้าไป นะก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้เป็นผู้ ประสบความสำเร็จ ในธรรมะปฏิบัติ ขอเจริญ